วัสดีเจ้า วันนี้ป้าจะพาเพื่อนๆ มารดน้ำผักเจ้า ผักคะน้าเนาะ คุณลุงเปิ้น พ่อลุงเปิ้นได้ปลูกไว้นะเจ้า แปลงน้อยๆ นะเจ้า ข้างบ้านนี่เนาะ นะเจ้า มารดน้ำผักกั๋นเจ้า มีเนื้อตี้บ่นักนะเจ้า ปลูกไว้ เอาไว้ทำอาหาร เอาไว้กิ๋นนะเจ้า เป๋นแปลงยาวๆ แบบนี้เนาะ ก่อนหน้านู้นป้าได้เอาตรงนี้ปลูกดอกไม้เจ้า พอดีดอกไม้มันปลูกละไว้เมินแล้วเนาะ แล้วก็มันถ้าจะหมดอายุขัยไปแล้วเจ้า แห้งเหี่ยวต๋าย ป้าก็เลยรื้อออก ถอนหญ้านะเจ้า พรวนดิน พ่อลุงเปิ้นก็เลยเอาคะน้ามาปลูกเจ้า ก็เป๋นอันว่างามเนาะนี่เนาะเจ้า เจ้า งามเนาะ ผักปลอดสารพิษเจ้า ต้นสวย เดี๋ยวป้าน้อมว่าจะเอาไปสักสองต้นนะเจ้า เอาไปทำผัดคะน้าน้ำมันหอย ถ้าจะลำนะเจ้า แปลงเล็กๆ พ่อลุงเปิ้นมีใจ๋ปลูกเนาะเจ้าเนาะ ความสุขเล็กๆ น้อยๆ ของเปิ้น คะน้า นะเจ้า เป๋นแบบแปลงยาวๆ แบบเนี้ยเจ้า ก็เขาฮ้องอิฐเนาะ บ้านป้าน้อมก็ฮ้องมะดินกี่นะเจ้า ตรงนี้นะเจ้า อิฐมอญ ภาษากำเมืองบ้านภาคเหนือตังตี้ป้าน้อมอยู่ก็จะเรียกว่า ตรงเนี้ยเนาะ มะดินกี่เจ้า เจ้า คลิปนี้ก็บ่มีหยังนะเจ้า ป้าอยากจะปาเพื่อนๆ มารดน้ำผักคะน้าเนาะ เจ้า มาดูใกล้ๆ นะเจ้า สวยเนาะ สวยงาม ผักสดๆ เจ้า เอาต้นเนี่ย หมายต๋าไว้ก่อนเนาะ ต้นอวบๆ ต้นนี้ สักสองต้นก็ถ้าจะได้แล้วเนาะเจ้า เจ้า คลิปนี้ไปก่อนนะเจ้า แล้วปะกั๋นคลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า